Facebook จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีประเภทอะไรของ Facebook ให้เราเล่นบ้างนะครับ Facebook แรกเขาเรียกว่า Facebook Profile Facebook Profile คือ Facebook ที่เราพูดคุยเรื่องราวของตัวเราเองนะครับ คุยกับเพื่อนๆ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ไม่เกิน 5,000 คน ถ้าหลังจาก 5,000 คนแล้วเนี่ยก็สามารถ follower นะครับเป็นการติดตามเพื่อนได้นะฮะนี่คือคำว่า Facebook Profile นั่นเอง แต่ว่าในส่วนของ Facebook Profile เนี่ยเข้าถึงง่ายครับ แต่สิ่งที่ยากมากก็คือในเรื่องราวเกี่ยวกับการโพสต์ขายสินค้า เพราะอย่างที่บอกเขาว่าทาง Facebook เนี่ยเขาออกแบบ Facebook เพื่อให้ทุกคนมีปฏิสัมพันธ์ มีความสนุก มีการเล่น Facebook แล้วอยู่บนเพจ Facebook บน Facebook เนี่ยในระยะเวลาที่นานๆ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มาขายของบนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเท่าไหร่ แต่ก็หลายๆ คนก็มีเทคนิคต่างๆครับที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะคำว่าขายเนี่ยอาจจะมีแทนที่จะพิมพ์คำว่าขอไข่สระอายอยักษ์ก็เป็นขอตัว K สระอายอยักษ์หรือว่าพิมพ์คำว่าขอไข่วรรคสระอาวรรคยอยักษ์อะไรเงี้ยนั่นคือเทคนิคของแต่ละคน ซึ่งโค้ชคิดว่าหลายคนคงจะน่าเรียนรู้เทคนิคคือรู้เทคนิคนี้จากประสบการณ์ของตัวเองและของคนอื่นด้วยนะครับ นี่คือในเรื่องราวเกี่ยวกับ Facebook Profile นะครับสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งครับที่เราจะต้องรู้จักคือ Facebook Page กำลังจะบอกว่าอะไรครับกำลังจะบอกว่า Facebook Page เนี่ยเป็นหน้าร้านที่สำคัญเลย เราสามารถโพสต์ขายของได้ตามอัธยาศัย โพสต์ขายของได้ตามความสบายใจของเราเลย เพราะนั่นคือร้านค้าของเรานะคะอีก Facebook หนึ่งครับที่โค้ชอยากจะแนะนำให้พวกเรารู้จักนะครับ แต่ว่าไม่ได้สอนในวันนี้นะครับ Facebook นี้ครับมีชื่อว่าเราเรียกว่า Facebook Group นะครับเป็นกลุ่มของเราจะเป็นกลุ่มปิดนะครับโดยที่ไม่ได้เปิดเผยในที่สาธารณะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มเปิดในที่สาธารณะก็ได้ Facebook Group มีข้อดีอย่างไรสำหรับคนที่เป็น partner ที่เป็นรุ่นพี่ที่เข้ามาแล้วนะฮะเราเริ่มมีสมาชิกที่อยากมาเป็น partner ร่วมกับเรา หรือว่าอยากลงธุรกิจแฟรนไชส์ออนไลน์ร่วมกับเรา เราสามารถสร้าง Facebook กลุ่มปิดเนี่ยเพื่อสื่อสารหรือว่าสอนเทคนิคต่างๆ ให้กับกลุ่มในทีมของเราได้เช่นกันนะครับนี่คือข้อดีของ Facebook กลุ่มนั่นเอง